ครับนี่ก็เป็นครับทีมงานใต้เพชรบุรีครับทีมงานของเพชรเมืองสิงห์ครับ ก็ยินดีกับผู้ชนะและเป็นกำลังใจให้ผู้แพ้นะครับ ก็คว้าเงินรางวัลไปสองล้านบาทนะครับสำหรับเพชรเมืองสิงห์ใต้เพชรบุรีนะครับกีฬาก็มีแพ้มีชนะครับ ชนะก็ชื่นชมแพ้ก็ให้กำลังใจกันต่อไปครับสำหรับยอดเพชรเอกครับ ดูบรรยากาศกันเลยนะครับ นี่ก็หมอขึ้นมาตรวจครับ นี่ก็เป็นบางฤทธิ์ครับนี่ก็เป็นบางฤทธิ์เพชรบุรีนะครับโอ้เป็นไงบางคู่นี้
เบียด
เบียดนะ
ได้คนละอย่าง
ใช่ครับครับ มันมันมันออกได้หมดนะสามหน้านะมวยคู่นี้ผมว่า
เขาถ่ายรูปอยู่
โอ้
เวลามาจีก่อน รูปยังไม่ได้ตั้งใจเย็น
นี่ครับโอ้โหสองล้านบาทครับ ได้ครับ